ครับทุกคน เช้าวันศุกร์ ที่ 2 กรกฎาคมแล้วนะครับ เดือนภาษาอังกฤษก็ July แล้วนะครับเป็นเดือน 7 10:05 นครับก็ Happy Friday ทุกคน ก็วันนี้ก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วครับเหตุการณ์ก็ เงียบๆเหงากันตามที่เห็นนะครับ เมื่อเช้าดูข่าวก็คนติดเชื้อโควิด -19 ก็ 6,000 ครับ ตัวเลขกระโดดจาก 4,000 เมื่อวานก็ 5,500 น่าจะประมาณนั้นวันนี้กระโดดมา 6,000 นะครับ ก็โฮปว่า ตัวเลขคงไม่กระโดด เข้าไป 5 หลักก็คือ 10,000 นะครับ อาจารย์กุ๊กก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็มีแต่คิด ที่จะทำ งานนะครับโดยเฉพาะการลง YouTube แล้วก็เลคเชอร์ ซึ่ง เมื่อวานก็จบการลง เฉลย คำถามท้ายบทครับในวิชา Electromagnetics ซึ่ง ตรงนั้นค่อนข้างที่จะลึกนิดหนึ่งนะครับ ก็ลองดูแล้วก็ลงเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะ ให้พวกเราคุ้นเคยกับเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ ก็อย่างที่บอก อาจารย์กุ๊กไปเรียนอยู่ที่อเมริกาเนี่ย ก็ไปเรียนทางด้านวิศวะเพราะฉะนั้นศัพท์ส่วนใหญ่ก็เป็นศัพท์ ทางด้านเทคนิค เป็น technical terms แต่ว่าก็มีนะครับได้ไปทำกิจกรรมข้างนอก ก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสนทนาก็คือพื้นๆทั่วไป แต่ไม่ใช่หมายความว่า7 ปีเนี่ยจะไปรู้อะไรลึกมากนะครับ ภาษาอังกฤษบางคำ ความหมายก็ลืม อีกส่วนหนึ่งก็คือจะต้องมานั่ง เปิด ดู แม้กระทั่งคำศัพท์บางคำก็ไม่เคยคุ้นเลยนะครับ ก็ เมื่อวานไปรื้อนะครับนี่คือ ที่เห็นตรงเนี้ย ครับก็คือเอกสาร ที่ขนลงเรือมาจากอเมริกา ก็อย่างที่บอกก็คือเสียดาย เลคเชอร์ แล้วก็มี งานที่ทำนะครับเป็นมีการบ้านมีงานวิจัยอะไรหลายๆอย่าง ก็ทำไปเรื่อยๆครับแต่ว่าก็คือ ส่วนหนึ่ง ที่ลงวิชา Electromagnetic หรือว่าแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยไปก่อนเพราะว่า นักศึกษาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็ วิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ต้องเรียนแล้วก็ทิ้งไม่ได้ ก็ใช้กันทั่วไปอาจารย์กุ๊กก็เลยลงตรงนั้นก่อน แล้วก็ไปหยิบแฟ้มมานะครับส่วนด้านนี้ก็คือเป็น ส่วนของในเรื่องของการทำ IC fabrication หรือ การผลิตเส้นลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กที่ไปอยู่ในห้อง clean room นะครับ เช้าถึงเย็น บางทีก็ดึกเหมือนกันก็ปฏิบัติอยู่ในห้องกระจกนะครับ ที่ไม่มีฝุ่นก็คือ clean room นี่แหละนะครับเหมือนที่เรา หลายคนที่จบไปแล้วก็ไปทำงานอยู่ใน line process line ในโรงงาน ก็ตามลักษณะนั้น อันส่วนด้านนี้ก็คงจะเป็นที่สนใจน้อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นทางด้าน เฉพาะแต่ว่า สิ่งที่อาจารย์กุ๊กพูดก็คือหมายถึงว่า บางครั้งก็คิดว่า พวกเอกสารพวกนี้นะครับ ก็เคยคิดที่จะทิ้งไปเหมือนกันเพราะว่า ตอนนี้ก็อย่างที่บอก ในทางด้าน Google เนี่ยเราก็มีพวก Search นะครับเร็วกว่าด้วยซ้ำไปเราไม่ต้องไปนั่งค้นนะครับตามแฟ้มว่าเราเรียนหัวข้อนี้อยู่ตรงไหนแฟ้มเนี่ยเป็น 20-30 แฟ้ม ซึ่งเราสามารถ keyword search หาจาก Google แล้วก็ข้อมูลเนี่ยตอนนี้เยอะแยะมากเลยครับจะเอาแบบไหน อยู่ที่ปลายนิ้วของเรา ก็เลยคิดว่าเอามานั่งเขียนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับจุดไหนที่เป็นจุดที่สำคัญ ก็คงจะดึงมาก็มีกระดาษ A4 แล้วก็มีปากกาอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ อัดคลิปลง YouTube ก็ส่วนใหญ่ต่อไปนี้ก็คงจะต้องเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับก็ลองฝึกอะไรดูอาจารย์กุ๊กก็ ใส่ closed caption หรือว่า subtitle นะครับ ก็มี สังเกตตัวเองเหมือนกัน ว่าบางทีเขาจับนะครับเป็น automatic ใส่ title เข้าไปเนี่ยบางทีก็ มีหลุด นะครับก็คือ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ตรงกับที่ เราพูด ก็เราก็ได้เช็ค สำเนียงเราก็อย่างที่บอกมาอยู่เมืองไทยแล้ว22 ปีจะขึ้นปีที่ 23 ก็ ถามว่าคงอยู่ไหมก็มีส่วนหนึ่งหายไปเท่าที่สังเกตดูก็หายไปประมาณ 20% นะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ อาจารย์กุ๊กก็เลยอาศัยดู ข่าวนะครับ Google เดี๋ยวนี้มี Channel ของทีวีที่อเมริกาอาจารย์กุ๊กก็ ลอง search เข้าไปดูครับหลายคนคงรู้แล้วแหละนะครับ Free TV News อะไรพวกนี้นะครับ ก็มี ของ Toby T OBI นะครับ Nat เพื่อน รักที่อยู่ที่อเมริกาก็แนะนำโอเคก็ไปเปิดดูแต่จริงก็คือ search หาจาก Google ก็ได้ แล้วก็มี ช่อง Fox News นะครับมี CNN อีกหลายๆช่องนะครับจะดูภาษาต่างประเทศอะไรต่างๆก็มีหมดนะครับเดี๋ยวนี้เป็นยุคของ อินเทอร์เน็ต World Wide Web เราสามารถ search เข้าไป ดูได้ ถามว่าช่วงนี้ทำอะไรกันนะครับ ดูแนวโน้มเนี่ย มหาวิทยาลัย ก็มีเปิดนะครับอาจารย์กุ๊กก็ไม่ค่อยได้ออกไปที่ไหนแต่ว่าถ้าออกไปปั๊บก็จะถาม สิ่งที่เป็นสาระหน่อยว่าไปเจอน้องที่เรียนปริญญาตรีอยู่ครับ อยู่ต่างมหาวิทยาลัยถามว่าเปิดเมื่อไหร่บางที่ก็บอกว่าเปิดแล้วนะครับแต่ก็คือเรียน ออนไลน์กันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วแหละ ส่วนของเราเทคโนโลยีลาดกระบังก็ตามกำหนดการก็คือ2สิงหา พูดง่ายๆคือวันนี้วันที่2ครับอีกเดือน1เดือนเนี่ยก็จะเปิดแล้วนะครับแต่ว่าก็คือ น่าจะเป็นลักษณะการสอนนะครับ ออนไลน์กันซะมากกว่า ก็ลองดูแล้วครับก็เหนื่อยกันหน่อยเพราะว่า ทางด้านวิศวะเนี่ย การเรียนก็ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือพวกฮาร์ดแวร์ คอมพิวเตอร์เรามีกันอยู่แล้วแต่ว่าพวก equipment นะครับ instruments ต่างๆเนี่ย ก็คงจะ ยุ่งยากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ ทำได้ก็คือเราควรจะศึกษาอะไรด้วยตัวเอง บางครั้ง อาจจำเป็นในการสั่งอุปกรณ์มานะครับ search เข้าไปทาง Google พวกอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเราจะมาต่อกันอะไรต่างๆ ก็มีเขาเรียกอะไรอะ ออนไลน์ ที่เขา ขายของนั่นแหละครับนะครับเยอะแยะเต็มไปหมด ก็ลอง ดีกว่าใช้เวลาเปล่าๆ ใครที่ อยู่ที่บ้านที่อยู่ต่างจังหวัดอาจารย์กุ๊กก็อิจฉาครับก็มีที่ อะไรให้ทำเยอะอากาศก็ ปลอดโปร่ง ถ้าเป็นอาจารย์กุ๊กอยู่ก็คงจะไปปลูกต้นไม้ แล้วก็ นั่งทำงานหลายๆอย่างมีกิจกรรมที่ทำเยอะ อาจจะไปตกปลา ปลูกผัก ได้คิดหลายๆอย่างก็เป็น take advantage ครับก็คือช่วงเวลาที่เราว่างๆกันตรงจุดนี้ ส่วนอาหารการกินอาจารย์กุ๊กก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าเราก็ได้ มีฝีไม้ลายมือในการทำอาหารเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่เดือดร้อนเรื่องอาหารครับ ไม่รู้อยู่ในยุคของอะไรเนี่ย ก็ลองดูกันต่อไปนะครับ ถามว่าเราจะช่วยอะไรในสังคมได้บ้าง ก็ช่วยได้ในการที่ พยายามล็อกตัวเองนะครับแล้วก็ ทำงานแล้วก็หาความรู้ใส่ตัวเอง ก็เพื่อตัวเราด้วยอย่างที่บอกอนาคตเราไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียม ทักษะความรู้หลายๆอย่าง เหมือนเดิมนะครับภาษาอังกฤษ แล้วก็ในฐานะที่เป็นวิศวกร เราก็คงเตรียมตัวนะครับเสิร์ชหา เขียนบทความเป็นบรรณาธิการตัวเองอยากรู้เรื่องอะไรก็เสิร์ชหาไปซะนะครับ อยากรู้อะไรค้นหาเอาครับคำพูดที่อาจารย์กุ๊กใช้ ก็สบายๆกันครับต้นเดือน 7 อีก ไม่นานก็คงเข้า ปีใหม่ ก็วนลูปเป็นไซเคิลอะไรแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆก็ถามว่า เจอใครบ้างหรือเปล่าก็ไม่เจอครับส่วนใหญ่อาจารย์กุ๊กก็ล็อกห้อง นั่งทำงานอยู่ด้วยตัวเอง รอบตัวก็มีแม่บ้านทำความสะอาดครับมี เจ้าหน้าที่ธุรการนะครับมา ทำงานก็อำนวยความสะดวกให้ อาจารย์เรานี่แหละนะครับเพื่อให้ขับเคลื่อนเดินหน้าอะไรต่อไปได้ ครับอีกไม่นานก็เข้าหน้าหนาวละครับ กรกฎาคมสิงหากันยาตุลา เวลาค่อนข้างเร็วครับ ส่วนด้านนี้ ก็เดี๋ยวค่อยเริ่มกันแล้วกันนะครับอันนี้อาจารย์ก็คือรวบรวมเอกสารก็ทำงานมาทุกวันทุกวันแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนหายใจข้างนอก ก็รู้สึก ก็เบรกโดยการดูหนัง YouTube อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ นั่งคิดนอนคิด ว่าจะทำอะไรให้ ที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับได้บ้างแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือรื้อฟื้นครับของตัวเองนั่นแหละไม่ใช่ว่า สิ่งที่เราเรียนมาแล้วเราจะจำได้นะครับ ทั้งหมด ก็เสียดายความรู้ทำไปทำมาก็เดี๋ยวผสมผสานกัน มีหยิบเรื่องของดิจิทัลนะครับ หยิบเรื่องของ optical fibers หลายอย่าง นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือสิ่งที่เฉลยนะครับก็ค่อนข้าง ดูแล้วก็น่าจะได้100 กว่าหน้านะครับประมาณ2 weeks ก็จะพิมพ์ ก็พิมพ์ได้ครับคิดว่าจะเย็บเล่มแล้วก็ เคยอัปโหลดขึ้นไปนะครับ PDF ไฟล์ อัปโหลดออนไลน์ แล้วก็ใครไป print out มาดูก็ ดูประกอบกับ YouTube นะครับ Channel Series ที่ลงไป ก็เสร็จไปหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจครับทำไปเรื่อยๆ เพราะว่า เรามีเวลา ครับนั่นคือทั้งหมด ที่มาเจอหน้าเจอตากันวันนี้ ก็เหมือนเดิมครับทุกอย่างอยู่ในความเงียบถนน อาจารย์กุ๊กเดินออกไปตรงระเบียงนี้ก็เห็น สถานีรถไฟแล้วแหละนะครับแล้วก็มีถนนเส้นทาง ผ่านสู่เคกีงาม ครับรถก็จะปริมาณก็น้อยลง ก็ปัญหาก็เหมือนเดิมครับ ก็แปลกใจไม่รู้ว่าอยู่กันได้ยังไงนะครับ ก็คือ ตอนนี้ร้านอาหารเราก็รู้กันอยู่แล้ว ก็คือ to go ก็คือซื้อแล้วก็กลับบ้านไป วินมอเตอร์ไซค์แถวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ถามว่ารายได้บางที วันนี้ได้เท่าไหร่น้องชายอะไรต่างๆเขาก็บอกว่าได้ ไม่ถึง100 บาทเลย บอกบางทีวิ่งทั้งวันก็ได้40 บาท60 บาท นั่นก็คือความเป็นไปนะครับ ก็ คนไทยเก่งครับ หาทางออกได้ ทุกครั้งนะครับ ยังไงเขาก็เอาตัวรอดกันของเขาได้ หลายๆอย่าง ส่วนคนที่กินเงินเดือน ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าภูมิใจก็คือ บางคนที่เขามีเงินมีอะไรต่างๆเขาก็ให้ความช่วยเหลือ กับคนที่ไม่มีโอกาสนะครับ คือถ้าจะพูดไปในช่วงนี้เนี่ย <coughs> โทษทีครับ อาจารย์กุ๊กว่าเหมือนมันหนักกว่าที่ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับแต่ก็นึกถึงตอนที่อาจารย์กุ๊กอยู่ที่อเมริกา ในช่วงฟองสบู่แตกอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็ นั่งใจจดใจจ่อกับการทำงานแล้วก็ข่าวสารตอนนั้นก็ไม่มี World Wide Web ไม่ใช่ว่าเราเข้าไปดู ข่าวหนังสือพิมพ์นะครับ จาก World Wide Web ได้ ก็คือ หนังสือพิมพ์ของประเทศไทยเรา ตรงนั้นเป็นการลงทุนที่ใช้เงินเยอะใช่ไหมครับก็เป็นระดับคนที่ above average ก็คือ เหนือระดับคนที่มีรายได้เฉลี่ยปานกลางนั่นแหละนะครับ พอเขาล้มเขาก็ล้ม ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยเขาเป็น situation สถานการณ์ที่ ไปทั่วโลก แล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ก็คือแทบจะ คือกลับกลายเป็น reverse นะครับตั้งแต่ระดับ ผู้ที่มีรายได้ สูงกว่าปานกลาง สักนิดหนึ่งลงมากินข้างล่างหมดเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบไปก็เหมือน เราเทน้ำลงบนพื้นดิน น้ำเนี่ย แพร่กระจายไป ทุก ที่เลยทั้งรากแก้วรากฝอยนะครับ นั่นก็คือ สิ่งที่ เกิดสถานการณ์ขึ้น ก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกกันยังไงนะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์กุ๊กพูดก็คือ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ มีรายได้สูงนะครับจากการท่องเที่ยวเพราะว่าต่างชาติเนี่ย คือเรามี activities หลายอย่าง มี cultures วัฒนธรรม มี ในเรื่องของสถานแหล่งที่ท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะทางเหนือมีภูเขาทางใต้มีทะเลเกาะสวยงามครับ ที่สำคัญทุกที่มีอาหารการกิน แปลกตาเพราะฉะนั้นรายได้ก็ไม่แปลกใจ เขาถึงมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็เขาก็ ประเทศไทยเราเองก็มีรายได้แต่เมื่อเจอสถานการณ์ ลักษณะแบบนี้เนี่ย คือเป็นลักษณะของการเดินทาง ไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างลำบากก็นึกภาพแล้วกันครับ business ก็ไม่สามารถที่จะ run หรือว่าที่จะดำเนินต่อไปได้ แต่ว่า คนทั่วไปเนี่ย คือระดับล่างๆมาเนี่ย เขาก็ถูกฝึกนะครับ ในการใช้ชีวิตของเขาในที่สุดเขาก็หาทางออกของเขาได้ คือ ญาติพี่น้อง แล้วก็ เรามี อะไรอะ ในนามีข้าวในน้ำมีปลานะครับ ถ้าเราใช้ชีวิตเป็นก็คงจะ ดำเนินต่อไปได้ แต่สิ่งที่มองไปแล้วเนี่ย ขาดไม่ได้ก็คืออาจารย์กุ๊กทำกับข้าวเนี่ย ก็ต้องใช้เครื่องปรุงใช่ไหมครับน้ำปลาน้ำตาลอะไรต่างๆส่วนนี้ยังไงก็ต้องใช้เงินก็แปลกใจว่าไม่รู้เขาอยู่ได้ยังไงอาจารย์กุ๊กไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปช่วยนะครับผู้คนอะไรต่างๆได้ จริงๆหลายคนก็รู้นิสัยอาจารย์กุ๊กเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ให้ถ้ามีนี่ก็คือ คงจะไม่หยุดนิ่งนะครับก็คงจะ เผื่อแผ่นะครับ ให้คนบุคคลอื่นด้วย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าให้อาจารย์กุ๊กวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปนะครับในปัจจุบันซึ่ง ไม่ได้เกิดเฉพาะที่แต่เกิดทั่วทั้งโลก ไม่ได้เกิดเฉพาะ ในส่วนที่ คลาสของคนนะครับแต่ค่อนข้างที่จะ cover หรือว่าครอบคลุมนะครับ ไปทั่วทุกระดับชั้น เพราะฉะนั้นในส่วนด้านนี้ ก็ต้องอาศัยเงินเก็บนะครับก็ต้องอาศัยสมบัติที่มีอยู่ ก็คือ เอาตัวรอดในช่วงนี้ไปก่อนแล้วก็ข้างหน้าก็ค่อยว่ากัน แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือตอนนี้ก็คือมีโควิดกลายพันธุ์ ครับมีเดลต้า ไม่รู้อัลฟาไม่รู้เบต้านะครับ จะมาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ยังดีนะครับที่หลายคนก็คือได้รับการฉีด วัคซีน ป้องกันสร้างภูมิคุ้มกันไอ้เจ้าไวรัส ส่วนด้านนี้ก็คือก็เป็นเกราะป้องกันนะครับส่วนหนึ่งดีกว่าไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นในส่วนที่การใช้ชีวิตก็คงจะต้องดำเนินต่อไปแต่ทีนี้มามองดูในลักษณะของการขับเคลื่อน ในตัวนักศึกษาเองเนี่ยอย่างที่อาจารย์กุ๊กบอกว่า4 ปีเนี่ยเมื่อสมัยก่อนพูดยังไม่มีโควิดเนี่ย เราจบม.ปลายมา เราทำยังไง 4 ปีถึงจบออกไปเราถึงเรียกตัวเองว่าวิศวกรนะครับ เรียนแพทย์ 6 ปีนะครับ ทำยังไงถึงจะให้ตัวเอง เรียกตัวเองว่าแพทย์นะครับทีนี้ในกรณีวิศวกรก็ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือแล้วในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะสร้างตัวเราเองยังไงคือก่อนหน้านี้เนี่ยลักษณะการเรียนการสอนเนี่ย ก็คือพูดได้ง่ายว่าตัวนักศึกษาเองก็ยัง absorb นะครับ expose ความรู้ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็คือ depends นะครับขึ้นกับตัวนักศึกษาเองแล้วยิ่งในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ ยังไงเราก็ต้องเดินต่อนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกต่อไปนะครับไม่สามารถหยุดได้ความหมายก็คือว่า เมื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้ว เราก็ต้องเป็น freshman หรือว่านักศึกษาชั้นปีที่ 1 ขับเคลื่อนไปเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ต่อไปเรื่อยๆนะครับ so on continue เพราะฉะนั้นนะในส่วนด้านนี้ก็เป็นเวลาที่เราจะต้องแบบ ช่วยตัวเองครับ ในการค้นคว้าหาความรู้นะครับคู่ขนานไปกับในสิ่งที่อาจารย์ที่เขาจะให้ก็ลองดูกันละกันครับวันที่ 2 สิงหาคมเนี่ย ดูว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็มองดูแล้วเนี่ยค่อนข้างหยุดยากดูลักษณะของ trends นะครับก็คือแนวโน้ม เอาจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับ เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนี้เป็นสัปดาห์ที่แล้วนะครับอาจารย์กุ๊กเห็นจาก 5 ก็ drop ลงเหลือ 2 กว่า แต่ตอนนี้ก็คือ เขาไต่นะครับก็ hopefully ก็คือ ไม่ได้กระโดดนะครับเป็นแบบ skyrocket หรือว่าเป็น exponential นะครับ คือเขาไม่ได้ขึ้นแบบจำนวนปริมาณคนติดเชื้อเนี่ยไม่ได้เพิ่มแบบ linear ก็พูดกันลำบากถ้าถามความเห็นของอาจารย์กุ๊กนะครับว่า เจ้าไวรัสเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัวเป็นลักษณะของ DNA อะไรหลายๆอย่างนะครับในทางชีวะ แล้วเขาก็ เข้ามาในร่างกายของเราโดยการเหมือนเข็มเหมือนหนามอะไรเนี่ยปักลงไป ซึ่งก็ แปลกใจว่า ร่างกายเนี่ยปกติ ถ้าพูดไปในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาเป็นลักษณะที่ว่าร่างกายเนี่ย พยายามที่จะ ปรับตัวเราหรือว่าพยายามที่จะ ต่อสู้นะครับ กับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเรา ซึ่งสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้ามาจู่โจมเราในสมัยก่อนเนี่ยเราก็รู้ว่าโรคต่างๆค่อยๆเป็นอย่าง มาแบบช้าๆใช่ไหมครับ อันนี้กลับกลายเป็นแบบ step function กระโดดพรวดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงนะครับ เป็นเชื้อร้ายที่อันตรายแล้วก็ เข้ามาทำลาย นะครับเซลล์ที่ ดีของเรา ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของคนที่จะต้องสร้างหาวิธีป้องกัน ซึ่ง พูดง่ายๆว่า ถ้าพูดไปก็เหมือนสู้กับผีนะครับ บางทีเราไม่ได้เห็นตัว เราก็ต้องอาศัยการทดลอง ก็ไม่แปลกใจเลยใช้เวลานะครับ ตั้งแต่เกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ปีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเราย้อนหลังไป 2 ปี อาจจะเกือบ 3 ปีที่แล้วมั้ง นั่นนะคือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ ยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยี เรามี เครื่องไม้เครื่องมือ ในการ ทำวิจัย ในการวิเคราะห์ ในการเจาะลงไปถึงระดับ ถ้าเป็นทางด้านฟิสิกส์ก็คือเราสามารถมองเห็นอะตอมได้นะครับ เราสามารถทำการทดลองว่านี่คืออะตอมนะ นี่คือคลื่นนะ เรามีนิวตรอน มีโปรตอนนะครับ มีอนุภาคแกมมา มีอนุภาคอัลฟานะครับ นั่นคือสิ่งที่เรามองเห็น แต่ก็แปลกใจดี ซึ่งไอ้เจ้าไวรัสเนี่ย จู่โจมมาเนี่ย กลับกลายเป็นว่า เราไม่สามารถที่จะ กำจัดให้หรือว่าหยุดยั้งนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้โดยสิ้นเชิงในเวลาระยะเวลาอันสั้น แต่ก็นั่นแหละครับ ส่วนหนึ่งในร่างกายของเราก็คือเป็นส่วนที่ประกอบด้วยอะตอมต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เซลล์เนื้อเยื่อ ซึ่ง อาจจะมีกลไกที่ซับซ้อนมั้งนะครับในของสิ่งที่มีชีวิต living ทำให้มีตัว ที่ แปรผันทำให้มีตัว factors ที่ควบคุมอะไรต่างๆได้ยาก เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คงต้องทำตามคำแนะนำนะครับ ก็คือหมายถึงว่า ใส่แมสก์ หลีกเลี่ยงการไปเจอผู้คนเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ก็ถือว่าโชคดีที่ว่าไอ้เจ้าไวรัสเนี่ย ไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อนะครับ มี นำโดย สัตว์ต่างๆได้ หรือว่ามีชีวิตที่สามารถล่องลอย ปลิวไปตามลม เหมือนฝุ่นละอองที่ไปได้ระยะไกลๆนะครับ เป็นระยะหลายกิโลเมตรอะไรต่างๆ ไม่งั้นสภาวะตรงนี้ก็คงจะแย่ ผลปรากฏว่าสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือ กลายเป็นมนุษย์เราเองนะครับ ที่เป็นพาหะนะครับ ที่นำเชื้อต่างๆ ไปแพร่ระบาด ครับก็ นั่นคือความคิดเห็นของอาจารย์กุ๊กก็มีหลายเรื่องนะครับ มีหลายอย่างที่สามารถ พูดนะครับ แต่นี่ก็คือเป็นการวิเคราะห์โดยคร่าวๆ ก็คือเราไม่ต้อง ตื่นตระหนกสำหรับตัวอาจารย์กุ๊กอะไรจะเกิดก็เกิด เพียงแต่ว่าเราก็ป้องกันตัวเองแค่นั้นเอง ครับ ก็อีกครั้งหนึ่งครับก็ไม่พูดอะไรมากมายก็ คอยติดตาม เรื่องราวกันต่อไป แล้วก็มีอะไรอาจารย์กุ๊กก็จะมาพูดคุยครับก็ทุกคน สุขสันต์วันศุกร์นะครับ Happy Friday everybody and have a good weekend and everybody take care. Okay, bye.